สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการสอนรับฮีโร่ใหม่ฟรีนะคะ เป็นฮีโร่ชื่อว่า Charlotte แบบนี้เลย เขาเรียกว่าเป็นฟอเรนในร่างผู้หญิงนะคะทุกคน เป็นฮีโร่ที่ collab กับ เอส เอ็น เค นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนมันจะเป็นบริษัทผลิตเกมของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำการสอนรับฮีโร่ใหม่ฟรีกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะเพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆ แล้วก็ข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนนี่เป็นตำแหน่ง fighter นะ เดี๋ยวก็รีวิวก็จะชงเชงชงเชงหน่อยนะหลายช่องก็รีวิวสอนเล่นกันไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคนปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ กดเข้ามาหน้ารวมกิจกรรมนะคะ กดเข้ามาตรงคำว่าแจกฟรีฮีโร่ใหม่นะคะ ตรงนี้เลย กดคลิกเข้าไปเลย ก็จะเจอกับกิจกรรมหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแจกฟรีฮีโร่ใหม่ Charlotte นะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบหก นี้นะคะทำภารกิจสะสมดอกนะ ประมาณนี้ ก็วิธีรับก็คือง่ายๆนะคะ เข้ามา login นะคะ เราก็จะได้ไปอีก สี่ นะ อันนี้ก็ถ้าเล่นครบห้าเกมได้อีก สิบห้า นะคะ จะมี login สะสม สาม วัน เจ็ด วันประมาณนี้ และวันที่ สี่ นะคะ แค่เข้ามา login วันเดียวนะคะ ก็จะได้ดอกกุหลาบไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ดอกนะคะ ทุกคน อ่ะ ในแต่ละเลเวลนะคะ ก็จะมีร้อยเหรียญทองนี่ กุหลาบมิตรภาพนะคะ มีเป็นแจกเป็นอีโมจิ Charlotte สับสนถาวรด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกแก้ว อ่า แล้วสุ่มลอตเตอรี่ทั่วไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เออ Charlotte ไปเลยนะคะ แปดสิบห้า แต้ม ยังไงทุกคนก็ได้อยู่แล้วนะคะ แน่นอนแค่เข้ามา login วันที่สี่ แล้วก็เก็บอะไรอย่างนี้ได้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่กฎกติกาอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ จะเจอกับแชร์ความทรงจำรับรางวัลฟรีนะคะ มีโอกาสได้รับเป็นสกินระดับ Ultimate ด้วยอ่ะทุกคนลองกดคลิกเข้าไป วันนี้อ่าวันนี้ตำแหน่งไหนจะโชคดีสุดอ่ะเราจะลองเริ่มคำทำนายนะคะ อันนี้คือยินดีด้วย คุณได้รับ The Impress นะคะ คืออะไร แชร์เพื่อรับรางวัลลองกดแชร์ไป อันนี้ก็จะเป็นกล่องได้มาสองกล่องนะคะ เดี๋ยวเรากดแชร์ไปในเฟซหรือว่าในไลน์ก็ได้นะคะ ขึ้นนี้นะ มีประวัติอ่ะ เรามาดูรางวัลนะคะ ก็จะมีเป็นกล่อง skin ขั้นสูงนะคะลุ้นรับ Ultimate อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นไอเทมความสัมพันธ์เป็นอีโมจิแล้วก็เพชรอะไรประมาณนี้นะ อ่า แชร์มีแชร์ทั้งหมดด้วย อ่ะเดี๋ยวเราลองมารับกล่องของขวัญนะคะ กิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ จนถึงวันที่หนึ่งอ่า วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกอ่า โดยวิธีรับรางวัลนะคะ ก็ให้กดปุ่มคำว่ารับรางวัลแบบนี้เลย เมื่อกี้เรารับเราก็ได้เป็นอันนี้ไปแล้วนะเนี่ย ไอหินตาลเชิญความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรารอกิจกรรมมันเปิดนะว่าจะเปิดให้ทดสอบอะไรอีกไหมประมาณนี้ คือแจก Ultimate จริงป้าหรือแจกแค่เพชรนะคะสำหรับ <laughs> rov วันนี้นะคะ นี่ก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆนะคะสำหรับฮีโร่ใหม่แล้วก็เอิมไอเนี่ยแชร์รางวัลอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยค่ะเพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov ดีๆอะไรใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน